ดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะมาแกงหวายเด้อจ้าเด้อพี่น้อง อันนี้ หวายค่ะหวายลวกแล้วจ้า อันนี้ข้าวเบียร์จ้า ข้าวเบื่อ ก็จะมี ตะไคร้ ตะไคร้ก็ตะไคร้ พริก พริกแดงพริกเขียวค่ะแล้วก็มีต้น มีหอมแห้งค่ะใส่ให้มันหอม ให้มันหวาน มีบวบ มีเห็ดด้วยจ้าเด้อเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดขอนขาว มีดอกบวบแล้วก็มีผักขาจ้ะแล้วก็มี ผักหวานนำนิดหน่อยจ้ะ ก็จะมีน้ำยานางด้วยจ้ะ เทลงเลยค่ะ เทใส่เลยค่ะ เทเลยค่ะ มืดจะมืดมืดมืดจะมืด ใส่ น้ำปลาร้าจ้ะ ใส่น้ำปลาร้านะจ๊ะนะ สองช้อนพอ ใส่ น้ำปลาด้วยจ้ะ น้ำปลาค่ะ ใส่ผงนัวจ้ะ ผงนัวจ้ะ คนจ้ะคน แล้วก็ ใส่หวายลงไปเลยค่ะ มืดจักหน่อยเด้อจ้ะเปิดไฟอยู่ มันยามมื้อแลงจ้ะ คนค่ะคนคน ชะอมค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเสร็จแล้วค่ะ อายห่วยห่วย แกงหวายจ้าแกงหวายจ้า ตาแซ่บบ่จ้า เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณพี่น้อง ทั่วโลกที่มาเยี่ยมมาชมมาให้กำลังแรงใจ ขอบคุณมากมายเด้อจ้าเด้อกล้องก็บ่นิ่งบัดนี้ สั่น บ่ได้ลงหลายมื้อจ้า จะแซ่บบ่คะพี่น้อง แกงหวายใส่เอ่อ ใส่เห็ด ใส่บวบเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ใส่ผักขานำ ขอบคุณพี่น้องทั่วโลกที่มาเยี่ยมมาชมมาให้กำลังแรงใจบ่ว่าสิเป็นเมืองไทยเมืองนอกยุโรปเอเชียเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณมากมายเลยจ้าเด้อไทยเทศ ขอบคุณที่ใกล้สิได้ สามพันซับแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็ชั่วโมงก็ลดลงมื้อละสองชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะ สองสามชั่วโมงนี่ล่ะค่ะ ลดลงเราสิมีคลิปเบิ่งหรือเราสิบ่มีคลิปเบิ่ง เราสิบ่ได้เบิ่งคลิปมันก็ลดลงคือเก่าจ้า จักว่าเป็นหยัง โทรศัพท์ก็มีเครื่องเดียวหนึ่งก็บ่ได้ ก็บ่ได้ปั่นบ่ได้หยังมันเดะค่ะ ก็ธรรมดาอยู่ ก็เข้าไปตอบคอมเมนต์ก็จบไป มันก็เป็น ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ โอ๊ย ยุง ก็ว่านมื้อสองสามมื้อนี่บ่ได้ไปบ่ได้ลงคลิป ก็คือไปเดินสายทำบุญอยู่จ้า เดินสายทำบุญก็ไปนครพนมไปพระธาตุ แล้วก็ไป อ่า อั่น เตางอย แล้วก็ไปผาแด่นจ้า ไปหลายหม้องหลายบ่อน ไปเดินสายทำบุญวันเกิดคุณพ่อบ้านอยู่บ้านนี่ล่ะค่ะ ก็เลยได้ช่วงหยุดสงกรานต์พอดีค่ะ ก็เลยถือโอกาสไปเที่ยวจ้า แมงวัน ก็ถือโอกาสไปเที่ยวเนาะจ้ะเนาะ ก็ไปหลายจังหวัดอยู่จ้า ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้เฮ็ดหยังลงดอกค่ะ เพราะว่าไปแบบบ่ต้องมีคลิปมีหยังให้เบิ่ง ไปธรรมดาค่ะ ความงามก็เก็บไว้ในใจค่ะ บ่ ก็อยากเอาลงเบิ่งอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าก็ส่วนมากก็วิดีโอก็แค่หนึ่งนาทีสองนาทีค่ะ บ่สามารถที่สิเอาลงได้ ก็คิดฮอดคือเก่าล่ะพี่น้อง คิดฮอดเหมือนเดิมคือเก่า พี่น้องซุผู้ซุคนเด้อจ้า ก็มากินแกงหวายนำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง แกงหวายเด้อนี่ ว่าสิเฮ็ดให้มันน้ำเขียวเขียวอยู่จ้า ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แกงหวายง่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 ายๆสไตล์แม่ยายน้อยเด้อจ้าเด้อ ส่ำนี้ล่ะค่ะ บ๊ายบาย